สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ยุ่งแล้วสมาคมคนพิการทุกประเภท แถลงการด่วน จี้ปรินาขอโทษบุคคลออทิสติก ยุติคุกคามทางกฎหมาย โดยเมื่อวันที่ 13 มกราคม ปี 2564 ที่สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ถนนราชวิถีแขวงทุ่งพญาไทกรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย หรือ Disabilities Thailand หรือ DTH นำโดย นายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายความชื่อดัง ซึ่งมีลูกเป็นออทิสติกร่วมแถลงการณ์ในนามสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย เรื่อง ข้อเรียกร้องต่อนางสาวปรินาไกรคุปต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยได้ระบุว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวผ่านสื่อสาธารณะ เรื่องนางสาวปรินาไกรคุปต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ต่อว่าดาราท่านหนึ่ง โดยใช้คำว่าออทิสติก เปรียบเปรยในทำนองว่า ดาราท่านนั้นแบ๊วหรือออทิสติก การกระทำดังกล่าวถือเป็นการเหยียดหยาม เป็นการทำให้รู้สึกด้อยค่า เป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ถือเป็นการเลือกปฏิบัติ โดยไม่เป็นธรรมต่อคนพิการ ขัดกับหลักการตามรัฐธรรมนูญและอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ รวมทั้งเมื่อเป็นคำพูดที่ออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนปวงชนชาวไทย ยิ่งเป็นการตอกย้ำซ้ำเติม เจตคติที่ไม่ถูกต้องของสังคม เกี่ยวกับคนพิการว่าเป็นคนไร้ความสามารถ ไร้ศักยภาพ ทั้งนี้บ่อยครั้งที่คนในสังคมยังใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมเช่น เรียกคนหูหนวกว่าคนใบ้ เรียกคนพิการทางสติปัญญาว่าปัญญาอ่อน เรียกคนพิการทางจิตสังคมว่าคนบ้า และใช้คำเหล่านั้นแทนคำด่า ถึงแม้ท่านจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมข้างต้นด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจ หรือไม่มีเจตนาดูหมิ่นดูแคลน คนพิการหรือบุคคลออทิสติก แต่ทว่าเมื่อสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย บิดามารดา ผู้ปกครองบุคคลออทิสติก บุคคลออทิสติกเองและคนอื่นในสังคมอย่างมากมาย ออกมาแสดงความกังวลไม่สบายใจ ตักเตือน วิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แทนที่ท่านจะรับฟังเสียงของประชาชน โดยเฉพาะพยายามทำความเข้าใจกับประเด็นความอ่อนไหวทางสังคมและวัฒนธรรม ท่านกลับประกาศกร้าวผ่านสื่อสาธารณะว่าจะดำเนินคดีทางอาญาและทางแพ่งให้ถึงที่สุด รวมถึงได้แจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทแก่ประชาชนเหล่านั้น เป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย และองค์การสมาชิกในฐานะที่มีหน้าที่พิทักษ์สิทธิคนพิการ ใครขอเรียกร้องให้นางสาวปรินาไกรคุปต์กล่าวคำขอโทษต่อบุคคลออทิสติกและครอบครัว และยุติการคุกคามทางกฎหมายทั้งทางแพ่งและทางอาญา ต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทันที รวมถึงขอให้สังคมมีเจตคติในเชิงสร้างสรรค์และให้โอกาสคนพิการ เพราะคนพิการมีศักยภาพไม่ต่างจากคนทั่วไป จึงแถลงมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ณ วันที่ 13 มกราคม ปี 2564 สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย นางสาวสวลักษณ์ทองก๊วย ที่ปรึกษาสมาคม สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติ ศาสตราจารย์วิริยะ นามศิริพงษ์พันธ์ ประธานฝ่ายการศึกษาสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนแบบมันเลวขนาดไม่ขอโทษหรอกครับ แต่ก็ดีเพราะคราวนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะมันเปิดศึกกับประชาชน คนที่พิการกว่าคนพิการทั่วประเทศก็คือนางนั่นแหละครับ สมควรแล้วที่จะโดนทัวร์ลง ขอโทษอย่างเดียวมันไม่สะสมหรอกครับ ต้องปรับมันด้วย เอาแค่คนละ1,000 บาทก็พอ คนที่มันพาดพิงมีเท่าไหร่ก็ว่าไปตามนั้นนะครับ มันถึงจะได้รู้ แค่ขอโทษไม่พอ ควรจะลาออกและแบนห้ามลงเลือกตั้งชั่วชีวิตนะครับ เจอทนายชายาทนายกระดูกเหล็กด้วย งานนี้น่าจะงอมเลยครับ จะไม่มีคำขอโทษจากคนจิตใจวิปริต ไม่ปกติจากคนอย่างปรินาเพราะหากนางมีความคิดจริง อย่าว่าแต่จะพูดจาดูถูก แม้แต่คิด คนปกติเขาไม่ทำกันค่ะ ตั้งแต่เห็นเป็นสสไม่เห็นทำประโยชน์อะไร ให้บ้านเมืองเป็นชิ้นเป็นอันเลย เห็นแต่ออกสื่อ แต่เรื่องแย่ๆทั้งนั้น งานนี้โดนแล้ว เอ๋ปรินาอ่วมหนัก ทนายดัง รวม7องค์กรคนพิการระดับชาติ ตั้งโต๊ะ โต้กลับปรินาวันนี้ สั่งสอนให้บทเรียนเอแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง จากกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐได้โพสต์ต่อว่าดาราสาวก้อยอรัชพร ว่าเป็นดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ และทนายคนดัง ทนายอนันต์ชัย ชัยเดชได้ออกมาโพสต์แสดงความไม่พอใจที่นางสาวปรินาบูลลี่คนที่เป็นออทิสติกในฐานะที่ตนเองเป็นพ่อที่มีลูกเป็นออทิสติกนั้นต่อมาวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา นางสาวปรินาได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ได้เข้าแจ้งความที่สภ.โพธารามเพื่อดำเนินคดีกับทนายอนันต์ชัยในข้อหาหมิ่นประมาทและเตรียมจะฟ้องในคดีแพ่งเรียกค่าเสียหาย1 ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปี 2564 ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายความชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่าแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง วันที่ 13 มกราคม ปี 2564 เวลา 10 นาฬิกา ณ สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย เลขที่ 255 อาคาร สผอ.ถนนราชวิถีแขวงทุ่งพญาไทกรุงเทพมหานคร ผมพร้อมด้วย 7 องค์การคนพิการระดับชาติได้แก่ 1. สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย 2. สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย 3. สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย 4. สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย 5. สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย 6. สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย 7. นางสาวสวรักษ์ทองก๊วย ที่ปรึกษาสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติ 8. ศาสตราจารย์วิริยะ นามสิริพงษ์พันธ์ ประธานฝ่ายกฎหมายสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย จะมีการแถลงข่าวเรื่องนางสาวปรินาไกรคุปต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แจ้งความดำเนินคดีแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง โดยก่อนหน้านี้ทนายอนันต์ชัยได้ตอบโต้กลับผ่านทางเฟซบุ๊กว่าคนอย่างเอปรินาต้องเจอผม ผมทราบข่าวจากสื่อมวลชนว่าท่านปรินาไกรคุปต์ สส.จังหวัดราชบุรีได้แจ้งความดำเนินคดีกับผมและ พรุ่งนี้จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยและน้องก้อยอารัชพรข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและเรียกร้องค่าเสียหายผม1 ล้านบาทผมอยากจะบอกว่า อย่าไปแจ้งความดำเนินคดีกับท่านนายกสมาคมและน้องก้อยเลยดำเนินคดีกับผมคนเดียวก็พอและถ้าจะดำเนินคดีอาญากับผมไปฟ้องศาลเลยครับเร็วดีอย่าไปแจ้งความเลยมันช้ามากเสียเวลาครับ และหากจะเรียกค่าเสียหาย1 ล้านก็น้อยไปเรียกสัก100 ล้านน่าจะคุ้มกว่านะครับ ผมอยากจะบอกว่าท่านสส.ปรินาผู้ทรงเกียรติ เป็นผู้แทนราษฎรของปวงชนชาวไทย เป็นบุคคลสาธารณะ สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ ในเมื่อท่านวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าเป็นออทิสติก ซึ่งเป็นคนพิการเหมือนเป็นการดูหมิ่นดูแคลน คนพิการ ซึ่งผมถือว่าไม่เหมาะสม ผมซึ่งมีลูกเป็นออทิสติก ก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ท่านได้เช่นกัน เพราะท่านเป็นบุคคลสาธารณะ และเป็นสสผู้แทนราษฎรของปวงชนชาวไทย ผมในฐานะประชาชนจึงมีสิทธิ์ตรวจสอบทั้งการกระทำและคำพูดของท่านได้ ในเมื่อผมเห็นว่าคำพูดของท่านไม่เหมาะสม เพราะท่านไม่ใช่ดารา แม่ค้าตลาดสด หรือประชาชนธรรมดาธรรมดา และสามารถร่วมกับประชาชนจำนวน 20,000 คน ลงชื่อถอดถอนท่านได้เช่นกัน หรือจะให้ผมล่ารายชื่อถอดถอนท่าน อย่างท่านสสเอ๋ปรินาต้องเจอผม จะได้รู้ว่านรกมีจริง แล้วเจอกันที่ศาลและหากเจอผมบนศาลช่วยตอบคำถามค้านให้รู้เรื่องด้วยนะ ศาลจะได้บันทึกได้ถูกต้อง แล้วเจอกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เอาใจช่วยครับ ถ้าล่ารายชื่อก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงสนับสนุนนะครับ แต่ในประเทศไทย ใครๆก็คงรู้ว่าทำอะไรนางไม่ได้ เพราะทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ จัดไปครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เอาสักทีเถอะ หน้าที่ดูแลประชาชนมีไม่ทำ ดันมาต่อปากต่อคำกับชาวบ้านเขา เอาให้หนัก นักการเมืองไร้จุดยืนเช่นนี้ไม่สมควร เป็นตัวแทนของประชาชน มาทำงานในสภาให้ได้ ควรไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เพราะอยู่กับคนมักหาเรื่องให้เกิดความแตกแยก จัดเต็มจัดให้หนักเอาให้เข็ดครับ กราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายโดยเฉพาะท่านทนายอนันต์ชัย ถ้าเอานางสสปากไม่มีหูรูด เอาลงจากสสได้ จะดีเยี่ยมเลยค่ะ เอาให้สุดเลยนะคะ เพราะอยากจะเห็นเขาได้รับผลจากการกระทำบ้าง จัดให้หนักครับ อยากเห็นจุดจบของสสคนนี้จัง รอมานานแล้ว ต้องเจอคนจริงเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ คนจริงยังมีอยู่ในโลกนี้สสที่ไร้ค่าไม่เคยทำคุณประโยชน์แก่แผ่นดินยังบิดเบือน เอาแผ่นดินเป็นของตัวเอง ต้องเชือดให้เป็นตัวอย่าง แก่สสคนต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี